เมย์รัชนก อินทนนท์ คว้าแชมป์ในศึกแบดมินตันมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง มาครอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เมย์รัชนก นักตบลูกขนไก่หญิงเดี่ยว ขวัญใจชาวไทย มือวางอันดับ แปด ของโลก ปลดล็อกคว้าแชมป์แรกในรอบ สอง ปีครึ่งได้สำเร็จ หลังจากเฉือนเอาชนะเฉินยู่เฟย มือวางอันดับ สี่ ของโลกจากจีนมาได้ สองต่อหนึ่ง เซต โดยในเซตแรก เมย์ออกสตาร์ทได้ดีกว่า ตบทำแต้มจนชนะไปก่อน ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า หลังจากนั้นเฉินยู่เฟยเครื่องเริ่มร้อนและสามารถตบเอาชนะเมย์ไปได้ในเซตที่สองด้วยคะแนน สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ซึ่งเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ต้องตัดสินในเซตที่สาม ปรากฏว่าเมย์โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่า ตบเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก สรุปผลการแข่งขัน เมย์รัชนกชนะไป สองต่อหนึ่ง ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดสิบห้า สิบสามยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดสิบหก คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่สองของตัวเองในรายการนี้ หลังจากที่เคยเป็นแชมป์เมื่อปี สองพันสิบหก การคว้าแชมป์ในครั้งนี้ถือเป็นแชมป์แรกในปีนี้ และเป็นการคว้าแชมป์ในรอบ สอง ปีครึ่งของเมย์รัชนก รวมถึงยังเป็นการคว้าแชมป์ในรายการระดับเวิลด์ทัวร์รายการที่ ห้า และเป็นแชมป์ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์เซเว่นฮันเดรดฟิฟตี้รายการแรก อีกทั้งยังเป็นการเอาชนะเฉินยู่เฟยได้เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า เกม ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด อีกด้วย